สวัสดีครับเจ้าของบ้านคุณย่าคุณยายคุณตาคุณยายครับวันนี้มา หาสูตรครับนี่คุณตาเล็กคุณตา
เอาพอนั่ง
คุณยายป้อมนะครับ อันนี้เขาเรียก
เป๋เอาเก้าอี้ข้างในมานั่งเอาไว้
อันนี้เขาเรียกว่า มะ
ให้พ่อนั่ง
มะม่วงอะไรฮะ
อันนี้มะม่วงแดงจักรพรรดิ
ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกอะไรแช่อิ่ม
อ๋อเรียกมะม่วงแช่อิ่ม
อ้าว
ขั้นแรกคือ
พันขอพันก่อน พันที่ใช้ทำ
พันธุ์ที่ใช้ทำคือมะม่วงแดงจักรพรรดิแต่ถ้าจะอร่อยถ้าจะ
มะม่วงอะไรก็ได้
มะม่วงอะไรก็ได้แต่ว่าโดยเฉพาะมะม่วงแก้วที่หำหาม
อืม
ให้มันหำหามคืออย่าให้มันสุก นะ
อืม
แก่แก่จัดจัดนะแก่แก่
ครับ
แล้วก็
อร่อยครับเนี่ยกินไปเพลินเลย
เออ
จะหมดแล้วครับเนี่ย
นั้นก็
เอางี้ขั้นแรก
ปอก ปลอก นะ
ปอกหรือปลอก ครู
ปอก
ปอกปอกหรือปลอก
ปลอก ปอกให้หมดนะ
ปอกให้มา
เพราะนี่คนนี้เขาเป็นคนปอก
ปอกอะไรปอกเปลือกหรือปอกเนื้อ
ปอกเปลือก
เปลือก
เอาเนื้อไว้
แล้วก็เฉาะเนื้อ
จ้าเอาเนื้อไว้แล้วก็
แต่คนแก่จัง
แล้วก็หั่นนี่คนนี้เป็นคนหั่นหมดเลย
ครับหั่นแบบไหนใหญ่หรือเล็ก
เขาหั่น
อันเล็กใหญ่แค่นี้เนี่ยก็อร่อยครับ
ชิ้น เล็ก
ไม่มัน
แต่พอคำมันพอคำ
อันนี้มันนั่นอันนี้จะใหญ่กว่า
เราก็ดู
ลองเปิดดู
อ่ะอันนี้จะกี่วันเนี่ย
เพิ่งทำมาเนี่ย
อันนี้เพิ่งทำ
ประมาณกี่วันจะเป็น
วันเดียวก็กินได้แล้ว
ทำจริง
จริง
ใส่สารเคมีที่ผมกินแล้ว
ไม่ใส่เลยสารเคมี
แพ้ไหม ผมเป็นคน
ไม่มีเลย
ไม่มีสาเก
แบบชอบ
เอานะ
ผมเป็น
เสร็จแล้วพอหลังจาก
คนแพ้
ปอกเปลือกเสร็จหั่น
ปอกเปลือกเสร็จ
ให้เป็นชิ้น ยาวๆเลยนะเป็นตะอย่างเงี้ยเหมือนหั่นมะม่วงที่
บาง
ป้าขนมปัง
นี่ ไม่บางหั่นสุด
ป้า ขนมปังโดนหมาซิวไปแล้ว
หั่นไอ้นั่นเลยถึงเม็ดเลย
วางไว้ตรงนี้ ปอนด์หนึ่ง
นะหั่นไปอย่างนี้เป็นชิ้นใหญ่เลยเนี่ยอันนั้น
ป้า
อันนี้ทำอะไรวันนี้
ป้า
อันนี้นี่เหมือนกัน
ขนมปังไป
เพิ่ง
นี่แหละ
วางเลยโดนหมา
ทำวันนี้
มะม่วงแช่
ซิว
นี่
อิ่มเหมือนกันแต่มันเพิ่งทำ
วางที่นี่
วางสัก
ที่
มัน
ต่ำเดียว
ชั้นน่ะ
ก็เลย
ได้กี่วันแล้ว
เพิ่งทำเมื่อกี้
หมาดิ หมาซิวไปแล้ว
นะ
อ่า
ขนมปังทั้งปอนด์เลยอะ
อันนี้เป็นอันนี้กี่วันครับ
วางไว้ตรงเนี้ย
อันนี้3 วันแล้ว
3 วันอ่ะ
โดนหมาไปซิว
ต่อครับ
พอป
เนี่ยไอ้เนี่ยแหละ
อกเสร็จ
หางดาบเนี่ย
ก็เขาก็หั่นแบ่งเท่าไหร่นะทั้งเปลือกทั้งไอเนี่ย
มีมามีมา
ทั้งชิ้นใหญ่เลยอะ แบ่ง
ตามมา
ว่า
สาม
แล้วหลานตามมาแล้ว
ไงจ้าอีหนู
แบ่งสาม
สวัสดีครับลูกคุณสวย
แบ่งสามนะ
ครับ
นั่งกันนั่งนั่งนั่ง
แบ่งสามให้เป็นชิ้นแบบนี้
ครับ
เนี่ย
วันนี้จะไปซื้อมั้ง
แต่นี่เขาแบ่งมากไปแต่อันนี้แบ่งสาม
นั่งนั่ง
ครับ
เสร็จแล้วจากนั้นเราก็เอาไปแช่น้ำปูน
นั่งนั่งได้ดิ
โน่นน่ะเป้เอาเก้าอี้ออกมานี่นะ
แช่น้ำปูนหนึ่ง แช่น้ำปูน
เก้าอี้เก็บหมดแล้วนั่นน่ะ
หนึ่งคืน
เอ๊ะทำไม
หนึ่งคืนกี่ชั่วโมง
คือไม่ได้คิดว่ากี่ชั่วโมงอะคือทำตอนกลางคืนแล้วพอเช้ามา
นี่เอาถังสีออกมา
สัก6 โมงนี่เอาน้ำเกลือล้างแล้ว
เอามาใช้ เอาเกลือล้างอีกที
ล้างน้ำเกลือออก
นั่นมันถังขยะลูกเอาไปไว้
ล้างน้ำเกลือออกให้หมด
ล้างน้ำปูนหรือน้ำเกลือ
ที่
น้ำเกลือก่อนล้างน้ำเกลือออกให้หมดต่อจากนั้นก็แช่
เอาน้ำเกลือแช่น้ำเกลือ
จะไม่เอามาใช้อีกแล้ว
น้ำปูน
ใช่น้ำ
จากที่น้ำเกลือก่อน
ล้างน้ำ
แช่น้ำเกลือหนึ่งคืน หนึ่งคืน นะแล้วก็ต่อจากน้ำเกลือ
แช่น้ำปูนใส
น้ำปูนใสน้ำปูนใส แช่น้ำปูนใสอีกหนึ่งคืนไม่ต้องถึง
เป็น
นี่ไม่ถึงอะไม่ถึงหนึ่งคืนหรอกแล้ว
ภูมิปัญญา
อ่ะ
แต่เรา
ชาวบ้าน
สูตรน้ำเกลือใช้เกลือ
อะไรเยอะ
เกลือ
เยอะไหม
ก็
ทำมือก็ได้ ขนาดนี้
อ่าแล้วก็
ต่อมะม่วงกี่ลูกประมาณ
ลูกเดียว
มะม่วงลูกเดียว
ลูกเดียวไม่ต้องถึงขนาดนี้หรอกสองสัก
โอ้
ช้อนหนึ่ง
มันแล้วแต่
ไม่
ลูกของมันนี่มันลูกมันใหญ่
รู้แล้วแต่ว่าลูกจะใหญ่ ลูกใหญ่
นี่มันตั้งกิโลกว่าลูกเนี้ย
เออลูกใหญ่มากนี่
ลูกมันใหญ่ครับลูกนี้เลยลูก
กิโล
นะเอาลูกให้ดู
ก็มาหั่น
กว่า
สิลูกอ๋อให้
ม่วงพันธุ์อะไรเนี่ย
ลูกนี่ลูกใหญ่มาก
เตยไป เตยไปเอารูปหน่อยเอาลูกหนึ่งให้ดู
ก็ โน่นอ่ะยัง
จริงเหรอ
น้ำตาลยังเคี่ยวก็ใส่
ในตะกร้า
เคี่ยวนะ
เกลือด้วยนะ
แล้วเขาก็เถียงกัน
ไม่
ใส่เกลือด้วยหรือเปล่า
สองคนว่า หั่นขนาดไหนเถียงกัน
ใส่นิดหน่อย
อืม
พอล้างน้ำปูนเสร็จ
หั่นเล็กหั่นใหญ่เถียงกัน
แบบ น่ารักน่ารัก
นะ เอาน้ำปูนเนี่ยไป
นี่ครับลูกเท่านี้ครับ
แช่น้ำปูน เนี่ยนะลูกนึง
อืม
ลูกมันเท่านี้
เนี่ยอันเนี้ย
แล้วนี่พันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้
ขอดูพันธุ์อะไรครับ
นี่
ลูกนึงไม่หมดนะ
นี่แหละแดงจักรพรรดิ
ในแดงจักรพรรดิ
แดงจักรพรรดิ
แต่อันนี้ทำไม่ได้หรอก
อันนี้สุกแล้วครับ
อันนี้มันสุกแล้วมัน
อันนี้สุกแล้วทำไม่ได้
จะสุกแล้ว
อันนี้มันมีอาจจะมีแมลงลงเนาะ
เออทำไม่ได้
เมื่อวาน
โอเคครับอ่ะ
นี่นะ
ที่กินหมูเมื่อวานอะไรวะ
ก็ หลังจาก
เดี๋ยวถามก่อนไอ้คำว่าน้ำปูนใสเนี่ย
อะไร อะไร
อะไรนางเล็กหรือว่า
คือ
เออนางเล็ก
อะไรสักอย่าง
นะ
นางเล็ก
ยาว
เอาปูนไป
ไหนอ่ะ
ก็เอาปูนแดงละ
ละลาย
ปูน
เอาปูน
ลายน้ำ
แดงที่เคี่ยวหมากอะนะ
แดงละ
ป้ากิน
จ้า
ไปละลาย
ไหมป้า
แล้วเสร็จแล้วมันก็จะนอน
ป้า ส้มโอไหม
มันก็
นอนก้น
บอก
ปล่อยให้
มัน
กินเอา
มันนอนก้น
มาใสๆ
ส้มโอ
ครับ
ส้มโอมาจากอัมพวาเนี่ย
เราเอาใสๆเนี่ย ใส่ลงไป
ที่เอามาจากกรุงเทพเนี่ย
ในมะม่วง
เหรอ
มาจากอัมพวาก่อน
ที่หลังจากเราล้าง
เองมี
แล้วไป
น้ำเกลือ
กี่ลูก
บางมี
แล้ว
น้ำเกลือแล้วออก
ลูกเดียวเนี่ย
เองมีกี่
เข้าใจ
อ่า
ลูก
มีลูก
อืม
ให้ท่วม
เดียวนี่แหละ
อ๋อ
เอาไหม
ต้องให้ท่วมด้วยนะถ้ามัน
เอาเอา ป้าจะ
เอา
ไม่ท่วมต้องหา
เอาสิ
เอาเดี๋ยวเอาไปด้วย
อะไรทับให้มันท่วม
เออเออ
เอา
ไม่มัน
ดี
ที่เต้ปอกนะ
จะดำ
ดี
อ๋อ
อ่า แล้วก็ทิ้งไว้แล้วแต่เรา
เอามาจากอัมพวา
เออ
ไม่ต้องถึงหนึ่งคืนก็ได้เพราะมันจะกรอบถึงยังไงมันก็กรอบ
ส้มโออัมพวา
ครับ
นะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ล้างน้ำเกลือหลายๆหนอย่างน้อยสักสองหนหรือสาม
ล้างเพิ่มอีกเหรอน้ำเกลือ
ล้างอีกต้องล้างน้ำปูนออก
โลดเอามาให้ตั้ง
เอา
ล้างน้ำ
สี่หัว
โดยใช้น้ำ
ปูนเนี่ย
หัวปี
เกลือ
น้ำเกลือเนี่ยไม่ต้อง
เนี่ยตรงนี้จะทำอะไร
แล้วแบ่งมานี่สองหัว
ล้างน้ำเกลือ
จะทำอะไรกินดี
สงสงสงขึ้นใส่ใน
อืม
คิดอยู่
กระมังอีกกระมังเอาน้ำปูนใส่ลงไป
จะกินหนังนี่ไงนางเล็กเธอ
อ๋อ
คือหมายถึงว่าเราจะตอนนี้แช่น้ำปูนแล้วเราก็เอา อะไรหนักๆอะทับลงไปให้มันท่วมนะ
ครับ ผ่านไปหนึ่งคืนหลังจากนั้น
เออเออไม่ต้องถึงก็ได้
ไม่ต้องถึงก็ได้วงเล็บไม่ต้องถึงก็ได้
เออ หลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ เออ
ทิ้ง
แล้วเอา
ลายให้สะเด็ดน้ำหรือยังไงลายตากแดดยังไงเข้ามาทิ้งไว้
แช่ ไม่ไม่ตอนนี้เรายังไม่เอาขึ้นสิแช่น้ำปูนก่อน
อ๋อ
ตอนแช่น้ำปูนเนี่ยเราจะเคี่ยวเคี่ยวน้ำตาล
อืมอัตราส่วนน้ำตาล
เขาหลบไป
เออ
น้ำตาลอะไรดีครับ
เขา
น้ำตาลนี่ ไม่ได้นั่นไม่ได้
แล้วแต่สะดวก
แล้วแต่สะดวก
ให้มันหวานไปเล่มไปเล่ม
หวานไปแล้ว
อืม
พอชิมชิมว่าเออพอแล้วอย่างนั้นน่ะ
อืม น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายใช่น้ำตาลทราย
มีลูกก็ปลาทุเรียนน่ะมีลูกเดียวเหรอ
ครับ
คือไม่ต้องน้ำตาลทราย
มีครับเยอะครับอ่ะ
ในหน้าบ้านเหรอ
ขาวก็ได้น้ำตาลทรายนี่ใช้น้ำตาลทรายธรรมชาติอะนะ
ต้นเนี้ย 40-50 ลูก ต้นใหญ่อ่ะ
ครับ
เสร็จแล้ว
เยอะมาก ที่ไปถ่ายอยู่ต้นนี้เยอะ
หลังจากนั้นพอเคี่ยวน้ำตาลต้องให้มัน
เนี่ยป้า ต้นนี้ก็เยอะ
มันเหลว
เย็นมันเย็นก่อน
ให้มันเหลวๆเนาะ
อืม
เออให้มันเย็นก่อน
ครับ
คือถ้าข้น
หนึ่ง
ข้นก็ดี
อืม
สาม
ข้นนะ
เออ
แล้วไม่ต้องใส่มากให้
สามสี่ห้าหก
เสร็จแล้วพอหลังจาก
เออ
หกที่เห็นนะหก
เราเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลเย็น
มันเพิ่งเริ่มเป็นนะเพิ่งเริ่มมีปีนี้มั้ง
เราก็ล้างน้ำเกลือแล้วทีนี้หลังจากที่เราแช่ไปคือน้ำตาลเนี่ยต้องให้มันเย็นเราจะแช่ทิ้งไว้
ห้า หกลูกเนี่ย แต่ว่า ทางนู้นอะ ต้นใหญ่อะ
เราจะทำทิ้งไว้เคี่ยวทิ้งไว้กี่ชั่วโมงก็ตาม
ก็จะประมาณ 40-50 ลูก ต้นหมอนต้นเนี้ยต้น
แต่ต้องให้มันเย็น
ครับ
ใหญ่สุดอะต้นสูงเนี้ย
เสร็จแล้วพอถึงเวลาเราล้างน้ำเกลือน้ำ
เดินไปดิเจอ
น้ำปูน
ปูนใส
เยอะมาก
ออก
ครับ
พอล้างน้ำปูนใสออกให้มันหลายๆครั้งนะสักสองครั้ง
ของป้า ออกใหญ่กว่านี้ไหม
ครับ
ให้มันสะเด็ดน้ำ
ทุเรียนเนี่ย
ให้แห้ง
ครับ
ก็ใหญ่เนาะ
เราก็เอามาเรียง
เห็นว่า
โอ้ย
ลงโหล
จะตัดวันที่ 15
นี่เรียง
อืม
เออเรียงลงโหล
แล้วก็น้ำเชื่อมใส่
นี่มันเหมือนมันยังตัดไม่ได้นะป้าเนาะ
อ่า เรียงลงโหล
มัน
ลงโหลพอน้ำเชื่อม
ยังตัดไม่ได้ใช่ปะมันยังเล็กอยู่
อืมยังยัง
นั้นเย็นแล้ว ก็เทน้ำเชื่อมลงไป เทลงไปเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องให้มันถึงนี่แต่ว่าเรานี่เราคอยทำอย่างเงี้ย พลิกพลิกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยให้มันไอ้น้ำให้มันท่วมเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเกลือเดี๋ยวน้ำเชื่อมเนี่ย
ท่วม
ก็เหมือนจะมีฝนออกไว้ฝนตกเนี่ย
มันจะเหลว เพราะว่ามะม่วงมันยังจะออกน้ำอีกเนี่ย
นี่ก็ตกมา
ทำแค่นี้เอง
เดี๋ยวมันก็เต็มเดี๋ยวก็ท่วมเอง
แป๊บเดียว เดี๋ยวมันจะท่วมแต่น้ำเชื่อมเนี่ย
น้ำมะม่วงมันออกนั่นก็ละ
ใช่เราพยายามนั่นอย่างเงี้ย
ครับ
นะเนี่ยแค่นี้แล้วก็ดองดองก็กินเอ้
ทิ้งไว้
เขาเรียกแช่อิ่ม
กี่วันครับ
ไม่ต้องกี่วัน
จะกินเมื่อไหร่ก็จะ
ได้เลยว่าพรุ่ง
อยากกินเมื่อไหร่ก็จกกิน
<coughs> นี่พรุ่งนี้ก็กินได้แล้ว
จริงเหรอ
นี่อันเนี้ยที่สาม
เมื่อก่อนนี้ปนีกระดองขายเลย
เออ
<coughs> ใช่ที่3 วันเนี่ยเพราะว่าคนกินมันน้อยที่เนี่ยอืม
มันหวานไง
เออมันหวาน
อันนี้ต้องไว้ตากแดด
ไม่ต้อง
ใต้ต้นไม้หรือในตู้เย็น
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลย
หรือในห้องนอน
เอาไว้ข้างนอกก่อนแล้วเสร็จแล้วเรากินไม่หมด
ครับ
เราใส่ไว้อย่างนี้เรากินไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้จะยิ่งกรอบ
เขาเรียก เสน่ห์ปลายจวักใช่ไหมคุณสุวัสดิ์หลง
อืม
นี่
นี่ของแท้ของแท้
หมูปักหมูปั๊ม
เนี่ยนะ
แบบ
ภาษาโคราชเรียกของแท้
เนี่ย พอ
จริงแท้แน่นอน
พอเนี่ยเรากินไม่หมดปุ๊บนะ
ครับ
เอาใส่
อันนี้
นี่เนี่ย
นี่โชว์ผลงานอะไรครับ
นี่
ก็เนี่ย
นี่มันทำอันแรกอันเนี้ยแล้วมันไม่พอใส่ก็เลยใส่นี่เทใส่นี่
อื ม
เดี๋ยวให้ป้าแต๋วเอาไปบ้าง
ไปกินไม่ได้เดี๋ยวก็โดนบ่น
เออ เออเดี๋ยวโดนบ่นแต่เอาไป
อย่ากินเยอะ
ส้มโอได้
นิดหน่อยเอาไปนิดหน่อย
ส้มโอนะส้มโอ
เออ
มอบให้บ้าน
อย่า
ให้
ได้แน่นอน
กินเยอะ
ต้องโบให้เอา
อร่อยไหม
เออเหรอ
ถ้าเอาส้มโอไปใส่รถ
อร่อยนี่หวานเป็นเที่ยถ้าจะอร่อยนะ
ให้ญาติเลย
ต้องมีพริกกับเกลือ
แดง
อืม
ที่เค็ม
ส้มโอ
เดี๋ยวก่อน
มาก
ไม่
ก็ได้ลูก
ๆเค็มมากๆนะ
ล็อกไม่ล็อก
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวลืม
จะกลับก็
เดี๋ยวลืม
ไม่ลืมอ่ะไม่ลืม
อืม
เค็มมาก
เออ
ให้
มี
แต่ปลาแรมปลาแรม
ที่มันมีรสเค็มนิดๆอ่ะ
ผู้ควบคุมรายการ
แล้วก็ใส่พริก
ตัวลืม
เอ๊ะแต่ผู้ควบคุมยัง
นิดๆแล้วเวลากินแล้วจิ้มอร่อย
พาไปผิดที่
แต่อย่าให้หวานนะเพราะนี่มันหวาน
แล้วจะไม่ลืม
นี่
เพราะนี่มันหวานแล้ว
นี่ได้ไง
มันมืดมัน
บอก
เนี่ย
มืด
แก
เนี่ย
ครับ
ว่า มาทางนี้แกเลือกไปหมู่บ้านเข้าบ้านขายมานี่ออก
เนี่ย
หลงทาง
นี่
ยายคนนี้พาหลงทาง
พรุ่งนี้นะเนี่ยกินได้เลย
ไปทางนี้ทางนี้
กินได้เลย กินได้เลย
แม่ก็ว่าอย่างนั้นเลย
เนี่ยระวังเนี่ยมันจะหลุดมันจะนั่นต้องตั้งไว้
มามืดๆด้วย น่าจะหลงได้มึง
เดี๋ยวให้ไปทั้งไอ้นี่เลย
ไม่ต้องครับเดี๋ยวผมจะมากินปีหน้าทิ้งไว้ปีหน้าเลยไหม
โอ้ยไม่ได้เอาไปเลย แม่
ปีหน้าเลยเหรอ
มาเอาตั้งปีหน้า เดือนหน้ายังไม่ได้เลยแค่
มันจะนานไปครับมันจะนานไป
ปีหน้ามากินอันใหม่
นี่แค่3 วันก็คือเนี่ยกินอย่างเงี้ยชอบโอ้ดีใจที่ชอบอันนี้
ครับวันนี้ก็มาหากินของคือไม่ค่อยกินนะครับคือไม่มีคนทำให้กิน
นี่ นี่อันนี้
ทำไม่เป็น
จะไม่หวานเท่าอันนี้นะ
เพราะว่า
เพราะอันนี้ชิ้นมันเล็ก
ครับ
แต่อันเนี้ยชิ้นใหญ่หน่อยนึง
อืม
มันจะต้องมีเปรี้ยวนิดๆถึงจะอร่อย
แต่นี่ไม่เปรี้ยวมะม่วงไม่เปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวเลยถ้ามะม่วงแก้วอ่ะจะเปรี้ยว
อืม อืม
จะอร่อย
ครับ
เพราะว่าแช่น้ำเกลือไปมันก็ไม่เปรี้ยวแล้ว
มีเปรี้ยวปนๆนิดๆ
ตอนนี้วันนี้ได้สูตรครับเดี๋ยวไปติดตามไปซื้อผมเด้อ0813601471นะครับ
ไง
บอกเบอร์โทรศัพท์พร้อม วันนี้ขอบคุณวิทยากร ผู้สูงวัย80ยัง
82
82 แล้ว
12
82คุณยายป้อมชื่อ
83แล้ว
อะไรนินแท้
นิตยาครับ
นิตยา
สีนินแท้ครับ
ศรีนินแท้
ครับ
คนตอนนี้อยู่อำเภอขลุงครับตำบลบางกระจะ ตำบลอะไรนะ
เกวียนหัก
สูงจะบักกะจ้าได้ไง
ตำบลเกวียนหัก
ตำบลเวียน
พูดไปเรื่อย
ไปใหญ่เลย
อำเภอขลุง
ตำบลเกวียนหัก
จุ๋ม ไปใหญ่เลย
อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีวันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม68ครับเนี่ยอยู่ก็ขอบคุณยายนิตยายายป้อมอาเล็กขอบคุณน้องอะไรนะ
เออ
เป้ครับ
น้องเป้
อ่า
ขอบคุณยายแต๋วพาหลงทางครับ ถ้าไม่หลงทางไม่เถียงกันนะมาไม่ถูกต้องเถียงกันนะ
ไม่เถียงไม่เถียง มันจะไม่มี topic คุยกันครับผม
นี่ กินเลยจะดีใจดีใจที่ชอบ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีเป็นตั้งใจครับได้สูตรละเอียดไปทำขายเด้ออร่อยอร่อยครับสวัสดีครับ
ป้าแต๋ว ป้าแต๋ว เอาไปบ้าง